อ่าโต ส่งมาจากฝั่งไทยได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ฮู้ แม่นบ่เนาะ เออโธ่เนาะงามอีดีผักกาดผักหยังชุมเจ้านี่เนาะ โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เอาเปิ้น
เอ่อแปลกหูแปลกตาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงมาช่วงนี้ สีผอมๆลงหน่อยนึง เนาะทุกเวียก
โดย
เอาเอาไอ้ ถามตรงๆเนี่ยเนาะนี่จากจากใจนะเนาะจากใจบ่จันเองนะ
โดย
อันนี้บ่จันอยากถามน้องตรงๆเลยเนาะหวังว่า
โดยโดย
น้องสิตอบไอ้ตรงๆคือกันเนาะ
โดย
อ่าแบบน้องนี่ เคยดินบ่ดินยาดินหยังอยู่บ่
ดิน
โตพี่น้องเอ้ยเอา ผ้ากั้งกวบมาเนาะ รอดตายบุดวิดพี่น้องเอ้ยต้นหมาก เขือหมากแข้ง หมากพริกหมากคุ้ง พร้อมกับกล่องปริศนา ส่งมาจากฝั่งไทยจากเมจันเพ็ญ ยโสธรพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดหมองฮอดบอลเรียบร้อยแล้ว อ้าโธ่ฮอดบาดนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยวีวาบวาบแล้วตอนเที่ยงๆไปสิเนาะเพียงเนาะอ่าทางนี้ก็ให้ครัวคนเล็กพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดี
โอ้คักเลยใส่แว่น
อ่าทักทายสบายดีเด้
บ่ใส่บ่ได้นะบ่จันเด้
อเนาะ อืมมันแห่ตาเนาะ
มันแพ้ตาเด้
อ่าเดดช่องตาพี่น้องเอ้ย
อืม เบิ่งโลดนี่เจ้าใส่นี่เจ้าสิหิบตาไว้
อ่า บ่
อ่า
ถ้าบ่ใส่นี่บ่เห็นตาเนาะ
บ่ บ่เห็น
คำใส่นี่บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
อื
อัดไปเลยเด้
มโดยพี่น้องเอ้ย เอามากันสามพระองค์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
เลย
สามเกือเพอใจ
ฮ้อนดีเนาะ โอ้
มานั่งไห้อยู่เซโปนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะฮอดพี่น้องเอ้ยหากก็ออกมาจากหมู่บ้านบางคูน หมู่บ้านที่บ่มีสัญญาณเนาะเข้าไปเมื่อกี้นี่ก็มอบ อ่าเงินสมทบเฮ็ดเฮือนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบรรยากาศก็ฮ้อนอบอ้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาหันหน้ามาทางนี้พี่น้องเอ้ยเห็นหมูเห็นมาบัดนี้เนาะ ยังเบิดรอบนี้แต่ว่า จักสิรอดบ่รอดแหละพี่น้องอนาคตตอนนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ยัง อ่าแล้วก็หัวสวนเพิ่นพักหญ้าหาหุ่นเต็มพี่น้องไงเนาะโอ้ดีมกดีใจทางแม่เพิ่นเห็นแบบซี่ก็คือสิดีใจเนาะเพียงเนาะอ่าเห็นทาง หมู่บ้านเพิ่นสามัคคีกันปลูกผัง เลี้ยงสัตว์ แต่ว่าแม่เพิ่นอนาคตต่อไปว่าสิให้เลี้ยงไก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าป้าโธ่เนาะ จักอย่างยากอยู่ไก่พี่น้องเอ้ย อ่าหนึ่งมานี่ มันปล่อยไปพระละพระพายเนาะบางเทื่อ ถ้าขังไว้ดีๆก็เบ็ดสิละดินฟ้าอากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยฮ้อนเนาะมันต้องแบบว่ามี ที่ห้องรับเพิ่นแบบว่าแบบยิ่งใหญ่ดีได้จังจังสิเลี้ยงได้ไก่นี่พี่น้องเอ้ยอย่างเห็ดคอกน้อยๆขังไว้นี่ตายซื่อเนาะ เอา มาบรรยากาศตอนที่เที่ยง พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยส้นห่มส้นเงาเสียงแซวแซวอยู่เนาะ ไปเข้าไปทักทายน้องทิ้งน้องงามน้อง หัวยองพี่น้องเอ้ยน้องอยู่ทางนี้
บาดีพี่น้องเอ้ย
อื ม
รอดเสยเนาะ
รอดเซย
เพราะว่าเท่านี้ในปิดนี่บ่เหลือ
บ่เหลือไปเบิด
คือข่อยมาตอนน่ะโอ้ยเบิดเลยนี่ยัง
เออ
ลมปิวเด้
ยังเป็นเบี้ยอ่อนหนึ่งเด้
เออมันเบี้ยมันอ่อนแฮง
บวกกับแดด
อืม
อ่าแดดแฮงแน่ไปเนาะเอากล้องปริศนาไปให้อันท้องทิ้งเพิ่นน้ำกัน อ่ามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต
คิงเอ้ย
อยู่อยู่บ่น้อเนาะ อ่าเป็นนี่ไดเด้โฮงสีน้อยคอยทางนี่พี่น้องเอ้ยป้านี่ไก่
ไปเด้
แม่นไก่น้องทิ้งอยู่บ่นี่ โอ้แม่นบ่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเราตัดหางไว้เบิดได้ไก่เพิ่นเนาะ
ไม้บ่
หมายไว้ยันลงกัน โอ้ยใหญ่แท้ไก่เจ้าเนาะ อืมนี่ เอ่อพอต้มแล้วนี่พี่น้องไอ้ขอต้มเด้อจากตัว <laughs> เออ อ้าผู้พี่น้องไอ้อันนี้ก็หงสีข้าว ใช้งานตลอดเลยเนาะ อ่า ดีมุกดีใจพี่น้องไอ้คือสิทนอยู่แหละเนาะได้อยู่ดอกจักปีสองปี อ่าอยู่กับการรักษาเฮาและพี่น้องไอ้ข้าวของอย่างใดๆก็แล้วแต่เนาะ อ้าโตพี่ สบายดีแล้วน้องทิ้งเด้อเนาะสบายดีผู้เป็นพ่อ พ่อกับลูกนี่ซ้ำกันเลยเนาะ
ไม่เป็นไรนะ
<laughs> เมียไปทางไหนบ้างล่ะนี่
เออเราไปเล่นเรือนไปย่าแล้วนะ
อืมอันน้องงามไปใส่น้องละ
ไปเล่นเฮือนน้าสาว
ไปดินเฮือนน้าสาว
เออนั่นก็
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาฟังเสียงน้องทิ้ง อ่าดังๆในจักบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่
<laughs> ฮะ
ไม่ไม่ใช่ฟังเสียงกับได้นี่นะ
อืม โอ้ยเนาะบ่ได้เสียบไมค์ <laughs> โอ้ยมีอารมณ์ขันเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลืมเสียบแม่แม่ไม้
อยากว่าพี่น้อง
เอานิบเอาไม้นิบน้องทิ้งเฉยเมื่อกี้นี่ เนาะเป็นที่ได้ไก่เจ้าออกแม่แพ้ลูกหรือบ่น้องล่ะ
โดยออกแล้วลายโตนั่นโดย
หลายตัวอยู่บ่ แม่นเบิดบ่นั่นก็แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ลูกกันบ่นั่นน่ะ
โดยลูกแต่ก่อน
เอ่อซื้อมาให้เพิ่นตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ถือว่าใหญ่ไว้เด้อถ้าลูกเนาะ
เนาะ
บอกแม่เพลูกไว้เนาะ
เอ่อนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวขาวนี่ก็แม่นเนาะ
โดย แม่น
ลูกแตกจากๆอยู่พี่น้องเอ้ย เออออกแม่แพ้ลูกดี บ่ได้ขายจักเทื่อบ่ขายมานี่
นึงราคายนะ
คือหนึ่งเขาขายสามโต
ขายสามตัวแล้ว
โดย
อ๋อมันมันออกแพร่ลูกเลยเนาะ
โดย
ปล่อยน้ำพอได้ซื้อไปเด็กเป็นนัว
ก็ต้องขายอยู่แล้วเขาเลี้ยงขายเด้
เอ อไข่มันก็มีอยู่บ่ฮะ
ขายสองโต
โอ้ตัวผักก็มีพี่น้องเอ้ย
ผัก
เออปุรวัตเอารักษาเอาเด้อ
โดย
เพิ่นมอบหมายถึงทึนเลยแหละเนาะอันนั้นน่ะ เฮ้ยสนองกัน มีโชคเพิ่นเด้
ไปหมด
ไปพุ่นมันแหละ
ไปทางใด
ไปนะแม่
แม่
ไปนำแม่
โดย
โอ้บ่อยู่ซ้ำมื้อนี้เนาะอ่าเอามื้อนี้ บ่จันเอากล้องปริศนามาให้
โดย
อ่าเพิ่นเขียนในกล่องว่าน้องทิ้ง พี่น้องเอ้ยนี่ อ่า มันปริศนาแบบนี้เขาก็ต้องเมื่อแกะอยู่เฮือนเพิ่นแล้วไป
โดย
เนาะเดี๋ยวคนอื่นเห็นน้ำเด้ ไปมาพี่มาพี่
ปัดเฮือนก่อนเฮือน
เออบ่บ่มันอยู่นี่ก็ได้เอา มา อ่าไป บ่ได้มานั่นนะว่าน้องๆเพิ่นเนาะมาพี่น้องเอ้ย
นั่น
เออเอาแนวมาปาดตรงนี้ลงละมาเบิ่งอยู่มีหยังอันนี้ อืมมารุ่นเบิ่งอยู่หั่น
แต่ว่าตึมไปจักหรอ
อืมจังว่าตึ้มไปจัก ส่งมาจากยโสธร
อ่ะ
แม่นบ่ แม่นแล้วเนาะ
ไหน
จังหวัด ยโสอ่ายโสธรแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยจากเมจันเพ็ญเนาะ
ร้านย้อนจอนรมไป
อ่า มาแกะเบิ่งนำกันสิมีอะตึ้มหรือว่าจังได ไอ้ โอ้ น้องงามเพิ่นบ่อยู่ซ้ำมื้อนี้เนาะซัวรถซัว
เชื่อเลยบ่
ซัวท้องเพิ่น เออ วางได้คอยเด้
คนระเบิดได้
เออ
ไล่มันนะ
คือว่าถึกประเดก แม่เพิ่นนี่ห้อยแซ่บเด้อหั่นพี่น้องเอ้ย ประเดกไม้พิลมพร <laughs> ฮึบ
ยโสธร
อ่าโต ส่งมาจากฝั่งไทยได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ฮึ แม่นบ่น้องทิงพี่น้องเอ้ย น้องทิงคือมีอัน ตุ๊กตา
อืม
ฮึบ
ฮึบ
เสียเสีย
ตุ๊กตาพี่น้องเอ้ย โอ้ยอันนี้น่าสิเอาให้น้องมีโชคเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าแม่เพิ่นเบิ่งอยู่ในตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเด้อแม่เด้อเนาะอ่าว่าจันมอบถูกอยู่บ่มื้อนี้มอบถูกคนอยู่บ่เนาะมีขนมนมเนย เสื้อผ้าหน้าแพรแม่เพิ่นเอาให้นี่พี่น้องเอ้ยน่าสิแม่นของ น่าสิถูกแล้วแหละเนาะน้องมีโชค แม่นๆๆๆเอ่อป้า โอ้ยคนลงไปลายเห็นไปลายอันนี้พี่น้องเลยเต็มเลย เอา ไปเหล็กเป้งนัวอยู่นี่ เอาเก็บไว้ใช่น้องละ
เลยเลย
อ่าไว้ ให้เมียเด้อ
เลย
เมียมาเมื่อแรงเอาขึ้นไว้ถึงพุ่นแหละ
เลย
เนาะ
เลย
อ่าเดี๋ยวเฮาไปเอานั่นลงน้ำกันผู้อยู่ผู้พี่น้องเลยเนาะอยู่หลังรถบ่จันผู้ นี่เนี่ยเฮือนเราพี่น้องเลยอันนี้กะ ห้าคูณหกคือกันได้นี่ หากบ่บ่ฮอดห้าเด้เนาะสี่ สี่คูณสี่คูณห้า พี่น้องเลย อ่าเป็นทรงแบบ ธรรมดาแบบทรงเหล้าเลยแต่ว่าห้องเดียว แต่ว่าอยู่กันได้เนาะพี่น้องเนาะงบบ่บานปลาย ไปน้องหล่าไปไปพูดบานนี้ อ่ามาเบิ่งสวนเจ้าก่อน มื้อนี้เอาแนวมาให้ปลูกให้มันเต็มไปเลยเด้อ
เลยเลย
เออพากันปลูกพี่น้องเลย เออมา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  โอเคน้องหล่าว่าเอาน้ำเอาอย่างฮดนี่เด้อ
เลยเลย
เออ มาครับมาขนลงอันเอาป้าอันไว้ในผูกไป เออหมักพริก มาพี่มาพี่เอามาสวนรถ ไว้สวนรถ เออน้ำมีอยู่บ่
ยังยังไม่ได้เปิด
เออโธ่เนาะงามอีดีผักกาดผักหยังชุมเจ้านี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเปิดน้ำป่ะ เปิดน้ำ
เออ
เปิดดาวเบีย
เอาเอาเอามาไว้นี่ก่อน เอาเนี่ยมาหดนี่เด้อ
เด้อเด้อ
ยันมันตายพี่น้องมันต้นอ่อนเนาะ เออเอามาจุ่มไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเอาน้ำมาหด โอเคเจ้าปลูกเลยลงละเด้อ
เด้อเด้อ
เอ่อพาเมน้องเลยน้องงาม
เด้อ
สี่หาเฮือนนี่แหละอันหาซักยำไปรถ
เด้อเด้อ
ต้นมะคุงต้นมะพริก เนาะที่ว่าจันซื้อมาให้มะเขือนี่ เอ่อปลูกเลย เอ่อปลูกให้มันหอบรถแต่ว่าอันนั้นถ่านั่นก่อนเนาะ
เด้อเด้อ
ถ่าลกตัวนั้นก่อนจังขุดคลอง
เด้อเด้อ
เอ่อตัวนั้นมัน ไว้กินก่อนพี่น้องไอ้ผักอ๋อผักกาดเนาะงามดีนี่
เด้อ เอา
เออได้จังลกตัวนั้นออกได้จังขุดคลอง ปล่อยปลาพี่น้องไง
เด้อเด้อ
เออกำลังลงมาแล้วนี่เนาะ แต่ว่าเมเพิ่นให้ซื้อต้นมะม่วงมาเพิ่มให้อีกโย แต่ว่า รอบหน้าพูดแหละพี่น้องไงนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ สี่ต้นห้าต้นเลยเนาะทำสีกินพี่น้องไงมาคุง <laughs> เอ
ลาย
อใช้เพิ่นปลูกอันเปิดน้ำโย
เปิด เปิดเลย
ยันเพิ่นตายได้นี่พี่น้องไงเนาะ
อยู่
บ่มีน้ำ
เธอเอกันกี่เนี่ย เจ็ดกี่ อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเอา หด ต้นมันนี่ก่อนพี่น้องไงยันเพิ่นตายแต่ว่าตอนเที่ยงไปสิเพิ่นบ่แนะนำให้หดแต่เก่าเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง เอาหด พอให้เพิ่นซื่น
ขโมย ฮะ
อ่า อ่า นี่ได้พากันปลูกแล้วเด้อ
โดยโดย
อ่าหมักพริก ทำสิกินใหญ่เบิดนี่เนาะ
โอ้
อืม
หลายตัว
อันนี้มะฮุ่งเตี้ย ปลูกแล้วก็ คำบ่กินก็เอาไปขาย
โดยโดย
แล้วก็ต้มให้หมูมันใหญ่มากกันเนาะ แค่นี้มันเป็นดอกเดี๋ยวสิเอาสิเอาเมื่อขายให้ก็ได้
โดยโดย
เดี๋ยวอ้ายขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวปิดอ้ายเอาเมื่อขายอยู่สวรรค์พู
โดยโดย
เดี๋ยวสิเอาเงินขึ้นมาให้พี่น้องไงเนาะ <laughs> ได้คือกัน เออ อ้าวโธ่ เอาน้ำก็แห้งซ้ำเนาะ จวด
มันแรงโอ้
อืม
เย็น
เย็นดีพี่น้องเลยน้ำ อ่า ไปไปเบิ่งหมูบัดนี้เนาะ อ่าไปเบิ่งอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยตายแล้วบ่อ่าเบิ่งเมื่อกี้นี่ยังอยู่
เละเลยกระเจาะดาวไอ้บ่
มาพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่ นี่ครอบครัว อ่าเป็นเวรของอ้ายบ่มื้อนี้ แม่นบ่ <laughs> เออนี่ต้องเอาน้ำ เวลากอยเพิ่นจะเอาเอาน้ำใส่หลายๆเด้อ ต้มต้มผักต้มหยังน้ำต้มหมักพุงหมักห้วย หมูมันจังใหญ่ เออ บ่ต้องเฮ็ดแค้นพี่น้องเอ้ยพอหมูเพิ่นดูดกินน้ำมันจุจุจุเนาะ เออถึงอันเวรของอันน่ะ ครอบครัวของแม่น้องโซแบงเพิ่นมื้อนี้เนาะ อืมเมียไปไสล่ะอ้ายมื้อนี้
<coughs> ไป ไปเข้าไปสอน
โอ้ไปสอนแล้วไปหาอยู่หากินเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันช่างนั่นเพิ่นยังบ่บ่มาเฮ็ดให้เนาะ
ได้
อันสิติดตั้งอัน แท่นน้ำนี่นะเพราะว่าซุมเจ้าเปิดเรื่อยเนี่ยย้านมันเสีย
ย่าง เด้อเด้ <laughs> อย่างบ่เห็นเข้ามาเลยเด้อ
เออคือบ่โทรเพิ่นมาเฮ็ดแน่ เดี๋ยวว่าจันสิจ่ายดอกเงินอันน่ะ
จักเลย
ค่าเพิ่นเฮ็ดน่ะ
เด้อเด้อ
เนาะ
เด้อเด้อ
โทรหาเพิ่นนำเพิ่นมานี่เด้อ
เด้อเด้อ
น้องล่ะยันซุมเจ้าใช้บ่ล้นถ้าเปิดปิด
เลย แม่นล่ะ
เลยนี่มันยันมันเพไว้
คือบ้านอะไรนี่คือเขาตั้งเอาไว้อยู่นะ
อืมมันต้องเอาแท่งนั้นมาตั้ง
คือเขาแม่นแท็กนั้น
เป่งใส่แท่งแล้วเปิดอาบเนาะ
แม่นเต็มแท่งอยู่
มันจัง มันจังสิทนนะนะพี่น้องเอ้ย
แม่น นี่ปิดเปิดปิดเปิด
เออไปทางใดไล่ๆมาเบิ่งอยู่หมูใหญ่แล้วบ่ <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ย
อยู่ จอยทางนั้น
โอเค
คือเจาะแล้วใช่ไหม
อืมไล่มาไล่มามาเบิ่งอยู่หั่น อ๋อโธ่ใหญ่เลยนี่พี่น้องเอ้ย
เตะดาวในมือดาวไปแต่ขวดกระดาวเข้าตาที่ไหน
โอ้ โอ้สองตัวนั้น ถ้ามีตัวผู้เชิงนี่ ว่าขอโทษพี่น้อง <laughs> เอ่อผสมพันธุ์นี่
นั่นเออมันเจาะมันดาวเอียดมันละ
ใหญ่แล้วได้นี่เนาะ อื
นั่นมันเจาะระดาวเนี่ยเอียดมันดาวมัน
ม เออเอาเอาเอา
มันฮ้อนนี่
มันร้อนเนาะมื้อนี้
มัน นำ
อากาศอย่างร้อน
ใช้นำ
บ่อยู่
ได้แล้วเอาป้าให้เพิ่นไปตามนั่นแหละ
ใช้นำมันได้ฮ้อน
เออ อันนี้ก็ขังลมพี่น้องเนาะ ขังลมขังอันนั้นเวลาพาลมฝนตก อย่าเพิ่นหนาว เออโอเคได้แล้วเนาะ คือสิรอดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ขี่มันก็เอาไปใส่ผักใส่หญ้าก็ได้เนาะ
เออ
เออส่วนเอา ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ยไปลองทิ้งมาพี่มาพี่บาดนี้ <laughs> อ่า โอเคเนาะ บ่มีเวียกบ่น้องช่วงนี้
ก็เฮาเฮ็ดสวน <laughs> สองสวนมัน
เฮ็ดสวน อ๋อเฮ็ดเฮ็ดของเจ้าเองนี่บ่
โดยเฮาเช่ามา
อ๋อเช่าเช่าอันที่เพิ่นแหละปลูกเนาะ
โดย
อ๋อ
ปีหนึ่ง
กว้างเติบอยู่บ่
ได้ได้เฮกตาร์ปลายสอง
โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นเฒ่าแก่ปลูกมันได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
ชนะก่อนเฮ็ด
น้องทิงเนาะ
เลยนะ
เออ น้องงามบ่อยู่ไปหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาบ่พบบ่พ้อผู้หญิงบ่อยู่เลยมื้อนี้เนาะแม่น้องเด้ยก็บ่อยู่
บ่ยอม
เพื่อนหลังนั้นก็บ่อยู่บ่เห็นไผเลยหมู่ผู้หญิงไปหาซ่อน เนาะช่วงร้อนๆแบบนี้ค่ำพุ่นแหละมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ดีใจอ้ายก็ได้เนาะเห็นชุมเจ้าบ้านชุมเจ้าพร้อมเพรียงกันดีใจอยู่บ่น้อง
เฮาก็ดีใจนะ ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
โดย
ป้าดนปานใดแล้วเฮาพ้อกันแรกๆนี่ เป็นจักเดือนได้นี่ สิเข้าปีได้ได้นี่เนาะ
โดย
รู้สึกจั่งใดน้องผ่านมา
ม่วน
ม่วนบ่
ดีใจโดย
ดีใจม่วนเนาะ
โดย
เอ่อ พวกอ้ายเขามาพบพ่อน้องๆเล็กๆเนาะพี่น้องเนาะเอ่อน้องทิงกับน้องงามเนาะ
โดย
โอ้ถือว่า ได้ชีวิตใหม่เนาะน้องเนาะ
โดย โดย
<laughs> เอ่อเฮือนหลังน้อยๆอยู่นี่แต่ก่อนเนาะ
โดย
อืมบัดนี้ได้เฮือนหลังผู้พี่น้องเอ้ย
ดีใจหลาย
เอ่อ เอ่อสำได้เมียมาใหม่เนาะ
ๆโดยโดย
บอกง่ายๆก็ได้พี่น้องเอ้ย เอ่อมื้อนี้เพิ่นสิให้เจ้าปลูกผังแล้วก็ให้ชิเจ้าอ่าถ้าสวนนี่นั่น เป็นสวนรวมก็แม่นแต่ว่า มอบแบบนี้เนาะไผมีความรู้มันไผมีอยากปลูกหยังได้ไปปลูก
โดยโดย โดย
อ่าไผไผปลูกแล้วไผกินได้เนาะ
โดยโดย
ไผบ่ปลูกก็บ่ได้กินหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสวนเอิ้นสวนรวมเนาะ
แม่นแหละ โดยโดย
สวนรวมหมู่บ้าน อ่าไผมีปัญญาปลูกผักปลูกหญ้าแล้วไปปลูกเนาะของน้องทิ้งมีจักนานแล้ว
สี่ สี่นาน
อืมสี่นานพอได้กินเนาะ
โดย
เอ่อพากันขุดอันน่ะ อันหนองปลาเด้อสักหน่อยเนาะ
โดยโดย โดย
อืมพี่น้องเอ้ย เอ่อแปลกหูแปลกตาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงมาช่วงนี้ สีผอมๆลงหน่อยนึง เนาะทุกเวียก
โดย
เอาเอาอ้าย ถามตรงๆเนี่ยเนาะนี่จากจากใจนะเนาะจากใจบ่จันเองนะ
โดยโดย
อ่าแปลว่า บ้านเมืองเฮาสังคมเฮานะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีการแบบว่าดิ้นหลายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าพังไทยพังใดก็มีคือกันเนาะตัวนี้เนาะอันนี้บ่จันอยากถามน้องตรงๆเลยเนาะหวังว่า
โดยโดย
น้องสิตอบอ้ายตรงๆคือกันเนาะ
โดย
อ่าแบบน้องนี่เคยดิ้นบ่ดิ้นยาดิ้นหยังอยู่บ่
ดินมีนั่นบ่
บ่แบบว่าเคยสูบยาบ่สูบแบบว่าสูบพวกบ่ขอโทษพี่น้องยาบ้าหรือว่าสูบบุหรี่สินะ
บ่ บ่ บ่เราบ่เคย
บ่เคยเนาะ
โดย
อันนี้อันนี้บ่ได้ตัวอ้ายบ่
มี โดยจริง <laughs> บ่ได้ตัว
อื
มีแต่เราเฮ็ดไปถามพ่อเจ้าบ่เชื่อ
ม อื
พ่อเราก็
ม เออ
บอกแหละ
<laughs> อ่าดีแล้วน้องหลายเนาะอ่าเพราะว่ายานี่มันบ่ดีพี่น้องเอ้ยอ่าเฮาสูบเฮาติดแล้วโอ้ยสิ
โดยโดยโดย โดย โอ้ยยาก
ยากเด้ออกนี่เอ่อขายมีให้มีหน้าก็ขายแล้วได้ตัวนั้นเนาะ
<laughs> โดย
เอ่อแต่คือสิแม่นอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งหุ่นกล้ามเพิ่นนี่เนาะเอ่อถ้าคนดินคือดินยานี่สิบ่เป็นแบบนี้ดอกเนาะ
โดยโดย
เอ่อจอยจอยธรรมชาติ
โดยช่วยเฮ็ดนะ
แน่ <laughs> จอยเฮ็ดจอยสร้างเนาะ
โดย
เออดีๆน้องหล่าเอ้ยเนาะบ่ต้องเฮ็ดมันบ่ต้องยุ่งเกี่ยวตัวนั้นมีแต่สร้างครอบครัวเจ้าให้เจริญไปหน้าเนาะ
โดยโดยโดย นั่น โดยโดย
เอ่อสำหรับพวกอ้ายก็สิมอบทุนมอบฮอนมอบ
โดย
เอาเครื่องอำนวยความสะดวกให้เอ่อฝากขอมุกขอบใจทางเมเพิ่นแน่เนาะเมวันสุริเพชรเด้อที่ยื่นมือเข้าช่วยซุมเจ้าในตอนนี้
โดยขอบใจแม่ประสิทธิ์เพชรเด้อขอให้จงอยู่ดีมีแรงเด้อขอให้ร่ำให้รวยเด้อความเจ็บให้ได้ความไข้ให้อย่ามีเด้อสาธุ
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ย
เอ่ออนาคตก็ตั้งเจ้านี่แหละเป็นพ่อบ้านนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อดีใจหลายทั้งว่าจันก็ได้เนาะเอ้าก็สิมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวว่าจันสิมาหาใหม่อีกเนาะ
โดย ดีใจ โดยโดย
เอ่อมาอัปเดตพากันเบิ่งหมูเบิ่งไก่เบิ่งกาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเจ้าให้มันออกมากออกผลเด้อ
โดย โดยโดย
เนาะอย่าลืมให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดอันนั้นให้เดี๋ยวว่าจันสิจ่ายให้เด้อ
โดยโดย โดยโดย
เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ว่าจันพร้อมด้วยน้องทิ้งพี่น้องก็ถามเรื่องส่วนตัวเพิ่นหน่อยหนึงเมื่อกี้นี่เนาะอ่าว่าน้องเพิ่นเคยดิ้นบ่ดิ้นยาอยู่บ่ตอนนี้ว่าซั่นน้องเพิ่นบอกว่าบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก็ดีใจน้ำน้องเด้อบ่ได้ดิ้นเนาะ
โดยโดย
เออเป็นคนดีต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลำลาก่อนสบายดีเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยไปเนาะ